ทุกคนร้านอาหารในตำนานกาญจนบุรีฮะสบายจิตนะฮะออกรายการดังครัวคุณตงคุณต่อยทุกคน เดินมาไม่ไกลจากหอนาฬิกาเมืองกาญตรงนี้ฮะจะเป็นบขสเดินมาแต่ก็เดินตรงไปก็จะเป็น PK Resort จำได้ไหมฮะที่เราเดินมาอีก EP หนึ่งในอีกช่องหนึ่งนะฮะทุกคนอันนี้เราถ่ายช่องนี้สำหรับคนที่งงว่าจะมี2ช่องไว้ทำไมก็บรรยากาศอย่างเงี้ยฮะทุกคนก็ต้องมีเก็บเอาไว้2ช่องให้โลกรู้ว่า เรามีร้านอาหารสบายจิตอยู่ในเมืองกาญค่ะ นะเดินตรงไปเรื่อยๆชมเมืองตรงนี้ฮะ นะฮะก็จะเป็นโลตัสนะฮะประมาณกิโลกว่าๆเกือบ2กิโลทุกคน นะเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันข้างในที่นี่จะมีซาลาเปาแบบแนวอาหารเช้าด้วยทุกคนเป็ดย่งเป็ดย่างมีอันนี้ด้วยฮะปอเปี๊ยะไส้ทะลักก็ด้วยฮะทุกคนจ้า นี่ฮะโอ้ยรสมากดูสิทุกคนหน้าตา นี่เป็นแบบแนวแบบเผือกฟักไข่ก็มีนะฮะ อาจจะเป็นถั่วล้วนไข่ล้วนประมาณนี้ฝอยทองก็มาทุกคนเลยฮะ ร้านนี้ครบสูตรเลยนะฮะหมูดงหมูแดงก็มีข้าวหน้าผงหน้าเป็ดทุกคน เลิศ นี่ฮะบรรยากาศนะฮะเหมือนเราอยู่บ้านเลยใช่ไหมฮะ เหมือนเราอยู่บ้านเลย เลิศมากทุกคนดูดิ นะฮะมีความรู้สึกเป็นกันเองนะฮะ มีเมนูหลากหลายเหมือนกันเนาะ นะฮะแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนมสดก็มีฮะทุกคน อันนี้จะเป็นแนวแบบโทสนะฮะ เลิศมาก เราก็จะตื่นเต้นเหมือนกันนะมาในช่วงที่ ต้องแบบนี้ฮะ คนไม่ค่อยจะหนาแน่นก็จะแบบ ถ้าเกิดคนเยอะคนก็จะงงใช่ไหมว่าถ่ายอะไรอยู่ได้ ทุกคน นี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน ทุกคนดูเมนูสิหน้าตา น่าทานมากเลยทุกคนนี่ค่ะ
นี่ค่ะบักกุเตจ้า
ปากุเตนี่ยังหม้อแบบหม้อทองเลยค่ะทุกคนนะฮะเลิศมาก ยิ่งใหญ่อลังการตำนานมากๆเลย นี่ค่ะ ทุกคน เมนูเยอะมากเลยอะทุกคนจ๋าและชาวโลกนี่จะต้องแบบเปรมปรีนะฮะที่เกิดมามีบุญนะฮะนี่คือสบายจิตค่ะทุกคน ตำนานค่ะอันดับหนึ่งของเขาเรียกว่าร้านอาหารเช้าแล้วก็ all day เป็นแนวแบบว่าตลอดวันตลอดเขาเรียกว่าอะไรนะขายทั้งวันเลยนะจะมาบ่ายก็ได้นะฮะเย็นเย็นก็ยังไม่ปิดนะเดี๋ยวก่อนนะก็เปิดตั้งถึงกี่โมงอ่ะทุกคนเขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้อ่ะ แต่แนวแบบว่ากินได้ทั้งวันค่ะทุกคนนี่คือไปออกรายการมานะฮะทุกคนจ้ะ แต่เราชอบตรงนี้มากเลยอะว่าเป็นแบบ มีที่ท่องเที่ยวว่าไปยังไงจากร้านนี้ก็ไปยังไงเนาะ แผนที่ไปเอราวัณไทรโยคน้อย แต่หลักๆถ้าเกิดมากาญนะต้องมาค้างในเมืองก่อนนะทุกคนแล้วจากนั้นเราก็ตั้งหลักกันว่าจะกินอะไรอร่อยสบายจิตอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปแม่น้ำแควก็เดินไปได้นะทุกคน ใครเอารถมายิ่งสะดวกแต่ถ้าเดินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าได้สัมผัสบรรยากาศแบบเรียกว่าทรงจำถูกไหมฮะยิ่งมากันหลายคนมาเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยเดินไปคุยไป อันนี้เมนูเป็ดย่างก็มีหมูกงหมูกรอบหมูแดงทุกคน โกยซีหมี่ มีฮ่องกงทรงเครื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นี่ฮะหน้าตาทุกคนแล้วก็นี่บักกุเต นี่ฮะทุกคน เลิศมากโอ้ยน่าทานไปหมดเลยทุกคนนั่งมองก็อิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องแชร์ให้โลกรู้ว่า <coughs> เมืองกาญนอกจากจะมี แหล่งแร่น้ำตกก็จะเป็นแหล่งของกินนะฮะที่ สบายจิตนะฮะก็ต้อง บอกให้โลกรู้เพราะของเขาดีดังอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีความหลากหลายขึ้นเราก็ต้องบอกต่อสิ่งดีๆให้โลกรู้มากขึ้น เพชรในตมในตมไม่เอาแล้วนะฮะ โลกรู้อยู่แล้วก็ยิ่งบอกกันอีกนะฮะทุกคนดูสิน่าทานมากเลยอ่ะทุกคน น่าทานมากทุกคน เนี่ยบรรยากาศจะแบบเป็นแบบนี้เลยแบบเป็นมงคลมากข้างบนก็จะมีพวกลกซิ่วและที่สำคัญคือมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร9ด้วยแล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงแสดงว่าร้านนี้เนี่ยเป็นมงคลแล้วก็ทำมาค้าขึ้นมายาวนานนะฮะถึงได้มีความจงรักภักดี มีพระบรมฉายาลักษณ์ร้านไหนที่เราไปมาดังๆส่วนใหญ่เลยทุกคนอย่างเราไปที่ลำปางจำได้ไหม หรือที่ร้านอร่อยบาทเดียวที่ลำปางก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์เต็มไปหมดเลยร้านป้าแตนเย็นตาโฟตรงแถวลงลำปางเวียงทองอะฮะหลายๆที่ก็จะมีเขาวาดภาพในหลวงร9ร10ด้วยฝีมือตัวเองเลยอะทุกคนแต่ที่นี่ก็คือเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ นะทุกคนน่ารักมากนะฮะ เลิศมากเลยไม่ไกลจากหอนาฬิกาในเมืองนะฮะตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกานี่คือถนนแสนชูโตทุกคน นี่จะเป็นน้ำทุกคนกินน้ำเย็นๆก่อนไหม แหมมาถึงก็เอาแต่พูดนะทุกคนนะ น้ำเย็นๆนะฮะคนชื่นใจฮะนี่ฮะ เป็นแนวแบบสุขภาพเนาะ อ่ะ EP นี้ นะฮะ อย่าลืมนะ เดินมาจากPK Resort Lotus เมืองกาญจน์ตรงโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ไม่ไกล ประมาณกิโล2กิโลทุกคนเดินออกกำลังกายมานะฮะประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ชมความเป็นเมือง แล้วตรงนั้นก็เป็นตลาดชุกโดนจำได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปชายหาดเขาจะมีชายหาดชุกโดนอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีวัดใต้ด้วยทุกคนซึ่งเป็นพระอารามหลวงถ้ามีเวลาเนี่ยเราจะไปถ่ายมาฝากไว้ในช่องของเรานะฮะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเรากินก่อนทุกคนเราแซ่บกันก่อนนะทุกคนจ๋าว้ายไม่ไหวแล้ว นะฮะ